วันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เมดิสนะคะ ผลิตภัณฑ์เมดิสมีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะเลยนะคะ แต่ว่าอีกตัวนึงเป็นวิตามินผิวนะคะ ก็คือไม่ได้สต็อกนะคะ ตัวนั้นก็คือจะสต็อกแค่สี่ตัวนะคะ ตัวแรกที่โบเปิดใจกับเมดิสเลยกาแฟนะคะ นี่เลยเป็นกาแฟนมพืช ซึ่งโบเป็นคนที่ชื่นชอบการกินกาแฟเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ากาแฟที่กินจะเป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ แต่โดยที่จากที่ผ่านๆมา ก็คือกินมาหลายตัวมาก แล้วก็ไม่เคยรู้สารสกัดไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ว่าอ๋อเป็นกาแฟสุขภาพนะคะ แต่จริงๆสารสกัดเขาใส่อะไรเข้าไปบ้างก็ไม่เคยศึกษานะคะนะคะ ตัวต่อมานะคะ แต่ตัวที่มาถึงเลยแล้วได้กินเลยนะคะ ตัวแรกเลยก็คือนี่เลยนะคะไฟเบอร์นะคะ หลังจากที่เปิดบิลมาเสร็จนะคะโบเปิดบิลก็ด้วยกาแฟนะคะ พอมาถึงนะคะ ก็กินเป็นไฟเบอร์นะคะ ตัวแรกนะคะ เพราะว่าคือมาของมาถึงตอนเย็นนะคะ พอตอนเช้านะคะโบกินกาแฟกับแคปคุณหมอนะคะนี่เลยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นโปรตีนพืชนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะอ่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับโปรตีนพืชสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรตีนพืชนะคะ โบอยากจะแนะนำมากๆนะคะ โปรตีนพืชเป็นโปรตีนที่ทุกคนอ่าค่อนข้างเปิดใจยากสำหรับตัวเองก็เหมือนกัน แต่ถามว่าทำไมถึงเปิดใจลองนะคะ โบสั่งมา ตัวแรกเลยบอกว่าเป็นกาแฟ คือสั่งกาแฟเปิดบิลกาแฟมาสิบทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าจะกินได้ไม่ได้เลยนะคะ มั่นใจมากชอบมาก คือด้วยความชอบส่วนตัวไงนะคะ แต่โปรตีนอะสั่งมาแค่หนึ่งกล่องนะคะ ทุกคนหนึ่งกล่องเลยตอนนั้นเมื่อปีที่แล้วนะคะ บอกเลยสั่งมาแค่หนึ่งกล่อง เพราะว่ากลัวกินไม่ได้ เพราะว่าคำว่าโปรตีนพืชเป็นอะไรที่เคยกินแล้วมันไม่อร่อย มันมันฝืด มันเฟื่อน คือกินไม่ได้นะคะ ขนาดว่าใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วก็กินไม่ได้ที่เคยซื้อมากินนะคะ หลังจากนั้นก็คือแอนตี้กับโปรตีนพืชมากนะคะ ก่อนหน้านี้จะเป็นโปรตีนพวกแบบเป็นรสช็อกโกแลตอะไรเนี่ยถึงจะกินได้ ถ้าว่าเป็นโปรตีนพืชเลยกินไม่ได้จริงๆนะคะ แต่ว่า นะคะตกหลุมรักตัวนี้มากๆนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คืออ่าหลังจากที่เข้ามาอยู่เมดิสแล้วนะคะ ก็กินโปรตีนพืชก็คืออ่ากินตัวนี้ด้วย แล้วก็ลองแบบเออลองอยากอยากทำในหน้าไง ก็คือไปเห็นคนนู้นคนนี้กินก็คือไปกินตัวอื่นอีก แต่สรุปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ยังคืออร่อยนะคะ ยังเป็นที่หนึ่งในใจเสมอนะคะ ตัวนี้นะคะ ปัจจุบันนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าหนึ่ง หนึ่งซองอะนะคะหนึ่งซองจะมีโปรตีน ยี่สิบหก กรัมนะคะ มีแคลเซียมมีแคลเซียม หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ หนึ่งกล่องจะมี สิบ ซองนะคะ บอกเลยละลายน้ำง่ายภายใน สิบ วินาทีนะคะ นี่เลยคือแบบเออจึ้งมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้โบก็จะปรับกินกินเป็นตอนเย็นนะคะ แทนคือแทนข้าวก็ไม่เชิงว่าแทนก็คือกินควบคู่กันแต่พยายามกินข้าวขาวน้อยลง แล้วก็กินโปรตีนพืชเสริมเข้าไปนะคะ ตอนนี้ อ่าอร่อยมาก แล้วก็จะบอกว่าในเรื่องของการเป็นประจำเดือนนะคะ เดือนอ่าตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดอะตอนนั้นประจำเดือนไม่ค่อยมานะคะ บอกเลยเป็นอะไรที่แบบว่า อ่าด้วยความที่เราฉีดยาคุมเนาะมันก็จะแบบมามาเป็นเป็นหายหายนะคะ กินโปรตีนเข้าไปตอนนั้นตัวนี้ออกมาอ่าครั้งแรกนะคะอ่าตัวนี้จะเป็นตัวที่สองแล้วที่เป็นตัวใหม่เป็นตัวปรับสูตรนะคะ กินเข้าไปได้ประมาณห้าวันแบบ แบบว่าประจำเดือนมาแบบปกติมากแล้วก็มาแบบดีมากๆนะคะเลยสำหรับใครที่สนใจโปรตีนอยากหาโปรตีนทานนะคะ ลองเปิดใจกับเมดิสดูนะคะ โบตัวเองเอาตัวเองมารีวิวเลย จากปกติเป็นคนที่ไม่กินโปรตีนไม่ชอบโปรตีนพืชนะคะ ตอนนี้คือหลงรักแล้วก็ไม่เปลี่ยนใจไปกินตัวอื่นแล้วนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากจริงๆนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถซักมาอ่ะทักมาสอบถามหรือปรึกษาได้นะคะ